ครับกราบขอบพระคุณคุณแม่โจวี่นะครับผมขอบคุณที่เมตตานะครับผมสั่งสับปะรดให้น้องๆหนึ่งคันรถกระบะ 3,800 คะแนนนะครับก็ขอให้คุณแม่และครอบครัวมีความสุขความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ร่ำรวยเงินทองนะครับ ขอบคุณครับคุณแม่โจวี่ก็ด้วยครับผม เอาไปสวยครับไปสวยนะครับผม ครับผมครับครับดีครับดีเสียงหน่อยยังได้นะเสียงครับผมครับครับดีครับดีครับผม ครับคุณแม่โจวี่นะครับผมสับปะรดนะครับหนึ่งคันรถกระบะก็เยอะมากนะครับผมเดี๋ยวให้ชมใกล้ๆนะครับผม เยอะมากนะครับหนึ่งคันรถกระบะนะครับผม 3,800 คะแนนนะครับผม เยอะมากนะครับผมเขียวสวยกอใหญ่นะครับกอใหญ่มากนะครับ น้องๆก็ ได้ทานกันแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณคุณแม่ที่รักและเมตตานะครับผม เอ็นดูครอบครัวจอกาตลอดมานะครับสั่งสับปะรดให้น้องๆนะครับ หนึ่งคันรถกระบะ 3,800 คะแนนนะครับ ก็ขอให้คุณแม่มีความสุขความเจริญนะครับกิจการการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับผม ร่ำๆรวยๆนะครับคุณแม่นะครับผม สับปะรดก็เพิ่งมาลงนะครับตอนเย็นนี้นะครับ กอใหญ่มากนะครับสับปะรดนะครับผม 4-5 กอคือแบบ อิ่มได้นะครับผมเยอะมาก พี่ๆก็หันหน้าไปทางนู้นนะกินอยู่ทางนู้นกัน แล้วก็อยู่มุมนี้นะครับ ขอบคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะครับผมที่เมตตานะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพายจอกาด้วยนะครับ สวัสดีครับ